พระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ ท่านสอนว่าเวลาทำบุญให้อธิษฐาน เวลาถวายสังฆทานให้ตั้งความปรารถนา เพราะฉะนั้นอธิษฐานธรรม 9 ประการ เราพึงจดพึงจำแล้วก็นำเอาไปน้อมอธิษฐานนะครับ คือ 1. ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ 2. ขอให้ข้าพเจ้ามีศรัทธามั่นคงในองค์พระรัตนตรัย 3. ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตใจบริสุทธิ์ดุจหมู่พระอริยสาวก 4. ขอให้ข้าพเจ้าไม่ตกนรกในวัฏสงสาร 5. ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาแตกฉานในพระสัทธรรม 6. ขอให้ข้าพเจ้าหมดเวรหมดกรรม ร่ำรวยร่มเย็นเป็นเศรษฐี 7. ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บตลอดชีวิต 8. ขอให้ข้าพเจ้ามีบุตรธิดาและญาติมิตรบริวาร เป็นคนดีมีศีลธรรม และ 9. ขอให้บุญกุศลหนุนนำข้าพเจ้า กระทำความเพียรจนถึงฝั่งแห่งพระนิพพานในอนาคตกาลโน้นเทอญ